สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองนะคะสำหรับยูกินะคะเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับกระแสตอบรับนะคะเป็นอย่างดีเลยมาตลอดนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าจะมีการเซ็นสัญญากับทางค่ายไหทองคำนั่นเองนะคะแล้วก็ได้มีการอัปเดตผลงานออกมาเรียกได้ว่าหลังจากที่ยูกิได้มีการออกมาเปิดเผยว่าเธอเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญานะคะกับไหทองคำก็ทำเอาครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีเจ้าภาพต่างมาจับจองคิวกันเนี่ยเยอะมากๆเรียกได้ว่าคิวงานเนี่ยนะคะก็คือแน่นมากจริงๆมีคิวงานนะคะที่ได้มีการอัปเดตเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็คิวงานของหมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะก็คือแน่นมากจริงๆเลยนะคะเราเนี่ยนะคะก็ได้มีการเห็นกันนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะยูกิเราก็ได้เห็นถึงบรรยากาศการซ้อมสำหรับการเปิดตัวยูกิเพ็ญผกาแบรนด์ของเธอนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเราเนี่ยจะได้เห็นคอนเสิร์ตเต็มวงนะคะของหมอลำเสียงวิหกกันนั่นเองนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นแบรนด์ของยูกินะคะที่ทำเอาหลายๆคนก็ต่างรอติดตามกันว่างานครั้งนี้เนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเพราะว่าทางค่ายไหทองคำเองก็เคยได้มีการมาอัปเดตนะคะว่าก็ได้มีการจัดเครื่องดนตรีชุดใหม่นะคะทีมแดนซ์สุดปังนะคะแล้วก็เพลงสคริปต์เพลงอะไรต่างๆเนี่ยแบบจัดเต็มเลยสำหรับการเปิดตัวยูกิเพ็ญผกาแบรนด์นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าภาพเนี่ยต่างมาจับจองคิวเนี่ยเยอะมากๆจนถึงขั้นต้องแบบว่ามีการแทรกคิวแบบเต็มวันกันเลยนั่นเองนะคะเรียกได้ว่ายูกิเองนะคะเธอเนี่ยนะคะก็ปังมากจริงๆสำหรับครั้งนี้แล้วก็ครั้งนี้นะคะยูกิก็ได้มีการอัปเดตสำหรับการเปิดตัวยูกิเพ็ญผกาแบรนด์นะคะโดยงานนี้เนี่ยนะคะเป็นการไปทำการแสดงครั้งแรกเลยก็ว่าได้สำหรับแบรนด์ของเธอหลังจากที่ได้มีการซ้อมใหญ่กันแบบจัดเต็มสองวันเลยโดยงานในครั้งนี้นะคะมีการแสดงอยู่ที่ร้านซับแดงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้งานของเธอก็อยู่ในโซนของภาคกลางแถวกรุงเทพประมาณนี้นะคะแล้วครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่หลังจากที่ยูกิได้มีการเปิดตัวไปก็ได้รับคอมเมนต์พูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆหลายๆคนนะคะก็ยังบอกนะคะว่ายูกิเนี่ยยังคงคุณภาพเช่นเดิมเลยนะคะก็คือคุณภาพเนี่ยคับแก้วจริงๆนะคะทั้งความสามารถของเธอที่เรียกได้ว่าเอาเวทีอยู่มากๆรวมทั้งสคริปต์เพลงการร้องเพลงของเธอเรียกได้ว่า entertain คนดูเนี่ยแบบดีเลยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆต่างประทับใจนะคะในความสามารถของเธอในวัยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังเป็นอีกคนนึงนะคะที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็มากความสามารถมากๆเลยนะคะรวมทั้งยูกิเองนะคะครั้งนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เธอถูกพูดถึงเลยก็คือ costume ชุดของเธอนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าครั้งนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยเองก็เคยได้มีการอัปเดตนะคะว่าได้ให้ทีมกระป้อดีไซน์เนี่ยได้มีการออกแบบชุดใหม่ให้กับเธอนะคะทั้งทีมแดนด้วยเรียกได้ว่าครั้งนี้ก็มากับชุดสีแดงที่เรียกได้ว่า โดดเด่นมากๆ พอเธอใส่แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือออร่าจริงๆ บนเวทีนะคะ ก็เลยกลายเป็นนางเอกหมอลำอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ที่โดดเด่นจริงๆสำหรับแบรนด์ของเธอในครั้งนี้ ยังไงนะคะ ก็ร่วมติดตามแล้วก็สนับสนุนนะคะ ผลงานของยูกิกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะก็ได้มีการอัปเดตเนี่ยคิวงานออกมาเพิ่มเติมอยู่ตลอดเลยสำหรับวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็อยู่ที่ชลบุรีนะคะ แฟนๆที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถไปติดตามกันได้ ส่วนงานในวันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม เนี่ยเป็นงานที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสี่ เนี่ยเรียกได้ว่าบินไกลไปถึงงานที่เชียงใหม่เลย ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยมีงานที่หลากหลาย แล้วก็มีงานที่แน่นตลอดเลย ยังไงนะคะ ก็ร่วมส่งกำลังใจให้เด็กน้อยคนนี้นะคะ ที่อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นที่เธอเนี่ยเดินทางตามหาความฝัน แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยไม่หยุดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ